แต่ถ้าจะให้เท่สักหน่อยครับผม โชะแน่ ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม คือผมไปดูคลิปมาเนาะผมไปดูคลิปมาคือเห็นเขา คือเนี่ย เนี่ยครับผม คือมันเอาออกยากมากเลยอะ คือขนาดผมเอาออกมันยังหักเลยเนาะยังหักเลยอะนะ ที่ผมไปดูคลิปมา เขาให้ทำอย่างนี้ครับผม โคเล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  โคเลให้มัน ให้มันที่มันติดนี่ออกก่อนนะ โคเลโคเลที่ติดนี่มันออกก่อนเนาะนี่จะได้ง่ายต่อการเอาออก เพราะว่าการเอาออกนะ คือมันจะทำให้หักเลยครับ มันจะทำให้มันหักนะมันหักง่ายครับผม ขนาดผมทำมา ขนาดผมทำมามันยังหักเลยครับ นะ ต่อไป โคเลโคเลเรียบร้อยนะครับผม โคเลโคเลเรียบร้อยนะเหมือนวันมันว่ามันจะไม่ติดกันแล้วนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีปากกาครับผม เปิดปากกานะครับ เปิดปากกาอย่างนี้ครับตึ๊กแล้วก็เอารูปากกาครับผม มาจิ้มเนาะ มาจิ้มนะมาจิ้มตรงนี้เลยครับ โอ้ ไม่ทันอะไรก็จะออกแล้วครับผมนะ ไม่ทันอะไรก็จะออกแล้วจิ้มตรงนี้ แต่ถ้าจะให้เท่สักหน่อยครับผม ถ้าจะให้เท่อุ๊ยตรงนี้เนาะนะ เราก็เอา เราก็เอาปากกาจิ้มลงไปแล้วครับโชะแน่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะ ออกเป็นแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวครับนะ สวยงามแล้วครับอ่าใช้ง่าย ง่ายต่อการเอาออกนะครับผม เพราะว่าผมเอาออกอะเพราะว่าผมเอาออกมัน มัน มันเกิดมันหักครับ มันหักง่ายครับผม ถ้าเราประกอบก็ประกอบอย่างนี้ได้เลยครับ ถ้าเราโคเลโคเลมันก็จะออก ออกเรียบร้อยแล้วครับแมวข้าวแล้วครับ <laughs> คือมันออกออกละ โอเคครับผม เทียนยูงครับ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ